สบายดีจ้า มาพบพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้คิดอยากกินเฝอเนาะ ก็เลยว่าจะเฮ็ดเฝอกิน ไปได้หางงัวมาแต่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ก็เลยว่าจะมาต้มเฮ็ดเฝอกิน เฝอแบบลาวๆบ้านเฮาเนาะ ก่อนที่ว่าจะไปเฮ็ดน้ำเฝอหรือว่าต้มน้ำเฝอนะ เราก็จะมาต้มน้ำร้อนก่อนเนาะทุกคน ต้มน้ำฟดๆ แล้วเราก็จะเอาหางงัวที่เราซื้อมานะ ไปลวกน้ำร้อนก่อนเนาะ สามนาที ห้านาทีก็แล้วแต่เนาะ บ่ฮู้ว่าพ่อแม่พี่น้องหลายคนจะเฮ็ดคือกันบ่เนาะ แบบเราเฮ็ดแบบนี้เป็นประจำเลยได้ เพื่อเฮ็ดให้น้ำเฝอของเรานะบ่คาวเลือดเนาะ จั่งซี้หั้นนะ แล้วตอนนี้เราก็เอาหางงัวของเรามาล้างทำความสะอาดจักหน่อยหนึ่งเนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปอันลวกหั้นก็ได้ อันนี้ก็เป็นเส้นเฝอเนาะที่เราจะใช้ในมื้อนี้ทุกคน จะเอาไปแช่น้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนก่อนเนาะ เวลาที่เราลวกมันจึงบ่ใช้เวลาโดนเนาะทุกคน มันจะได้ง่ายจั่งซี้หั้นนะ บ่ฮู้ว่าทุกคนเฮ็ดเป็นคือกันบ่เนาะ เพราะว่าอยู่อันเมืองนอกจั่งซี้นะ มันบ่มีเส้นเฝอสดเนาะ เราก็ต้องได้ใช้เส้นเฝอแบบนี้แหละ คันอยู่บ้านเราเนาะ มันจะมีเฝอเชียงขวางจั่งซี้นะ โดยที่เราบ่ต้องลวกบ่ต้องแช่น้ำเลย เอาน้ำฟดๆใส่แล้วก็ใส่ได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราจะใส่ในมื้อนี้ ก็มีหัวหอมใหญ่ มีขิง มีหัวกะโลดหรือว่าหัวไชเท้าเนาะทุกคน เราก็จะมาปอกล้างทำความสะอาดเนาะ ให้มันสะอาดดีๆ แล้วเราก็จะเอาไปซอยเป็นตอนน้อยๆเนาะ หรือว่าหัวกะโลดเราก็จะซอยเป็นตอนน้อย หรือว่าขิงเราก็จะเอามาทุบๆๆเพื่อให้มันหอมดีเนาะทุกคน และบัดนี้เราก็จะเอาหัวผักบั่วของเรา หัวหอมใหญ่แหละเนาะ มาผ่าครึ่งจั่งซี้หั้นนะ และนี่ก็หัวไชเท้าของเรา เราก็จะเอามาซอยให้เป็นตอนจั่งซี้แหละ หรือว่าถ้าว่าผู้ใดบ่มักซอยตอนจั่งซี้ก็ทิ่มใส่เป็นหัวเลยจั่งซี้หั้นนะ และบัดนี้น้ำของเราก็ได้ฟดได้เดือดแล้ว แล้วเราก็จะเอาหางงัวของเราเนาะลงไปลวก ห้านาที หรือว่าสามนาทีก็ได้เนาะ แล้วแต่ เราก็จะลวกไว้จักแป๊บหนึ่งจั่งซี้หั้นนะ แล้วเราก็จะเอาไปเททิ่ม เห็นบ่ เวลาเราลวกลงนะ อันเลือดของอันน้ำเลือดน้ำฟองอันนี้ของมันหั้นนะ แบบมันจะขึ้นมาจั่งซี้นะ หรือว่าแบบลวกเพื่อที่จะว่าทำความสะอาดอีกแบบอีกแบบหนึ่งจั่งซี้หั้นนะ แบบเราเห็นใน YouTube เนาะ เราก็มาเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ลึงสิ้นไปเลย แล้วก็เฮ็ดมาตลอด แล้วเราก็จะมาล้างทำความสะอาดอีกจักหน่อยหนึ่งจั่งซี้ นี่เราก็จะไปวางไว้เนาะ หางงัวของเรามื้อนี้ก็ตอนใหญ่ใหญ่เด้ทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นน้ำซุปของเราเนาะที่เราตั้งหม้อขึ้นแล้วเนาะ เราได้ใส่เครื่องลงไปแล้ว แล้วบัดนี้ก็ของอันน้ำซุปของเราก็ฟดเดือด เป็นตาแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้องนี่ แต่เราก็จะต้มตุ๋นไปต่อไปเนาะ แซ่บแซ่บแบบนี้นะ อันแบบน้ำซุปหางงัวแบบนี้หั้นนะ มันมันดี มันหอม มันนัว และนี่ก็จะเป็นส่วนประกอบของเฝอเนาะ ก็จะมี ผักหอม หอมบั่ว หอมป้อมก็ว่ากันไปเนาะ เราก็ใส่ไปเนาะ แล้วเราก็จะมาซอยเป็นตอนน้อยๆจั่งซี้แหละ เฮ็ดเฝอนี่ก็ยากแน่เนาะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างหลายอันหลายแนวที่ต้องใส่จั่งซี้นะ คันเฝอบ้านเราก็จะมีหัวผักบั่วที่ว่าเอาไป อั่น วางใส่ทางหน้าของเฝอเนาะ ถ้าว่าเป็นของไทยก็จะแตกต่างกันไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าของบ้านเราหั้นก็จะเป็นสไตล์แบบเวียดนามเนาะที่ว่าเรากินหั้นนะ อันนี้เราก็จะมาซอยมักเล่น มักเล่นนี่ก็ต้องได้ใส่นำได้ทุกคนอยู่บ้านเราเนาะ ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านเราเพิ่นที่ว่าเพิ่นกินเฝอของลาวของอิหยังนะ เพิ่นจะรู้ดีเนาะว่าเฝออยู่ลาวน่ะมันเป็นจั่งใด ถ้วยใหญ่ๆ น้ำหลายๆ ตอนน้อยๆ เส้นน้อยๆ <laughs> ก็ว่ากันไป แล้วนี่ก็เป็นกระเทียมเจียวเนาะทุกคน ก็ทอด กระเทียมเจียวเราก็ทอดเอง บ่ได้ซื้อสำเร็จดอกเนาะ แล้วบัดนี้อันนี้ก็เป็น อ่า เนื้องัวเนาะที่เราจะเอามาลวกใส่นำเนาะ ก็ต้องได้ใส่นำเด้อ อันนี้เราก็เอามาซอยให้เป็นตอนน้อยๆบางๆเนาะทุกคน นี่เราก็ซอยไป เนื้องัวก็สดสดเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเด้อนี่นะ อือ คันว่าเฮ็ดลาบเฮ็ดลวกจิ้มแจ่ว อั่น แจ่วขมอิหยังจั่งซี้คือสิแซ่บเนาะทุกคน เบิ่งตอนใหญ่ใหญ่งามงาม นี่เราก็จะมาซอยไว้เนาะ และอันนี้ก็เป็น อันเครื่องเคียงวัตถุดิบที่เราจะใส่ในเฝอของเราในมื้อนี้เนาะ มีผักนำ แล้วก็มีผักบั่ว มักเล่น มีถั่วงอก ถั่วงอกก็ว่ากันไปเนาะทุกคน และนี่น้ำซุปของเราก็ฟดบุบๆๆๆแล้ว อู้ย เป็นตาแซ่บเด้อ แล้วเราก็จะใส่ลูกชิ้นไปนำเนาะทุกคน นี่ และนี่ก็เป็นหางงัวที่เราตุ๋นไว้เนาะ พอดีเปื่อยเปื่อยกำลังดีเลย บ่ได้แบบเปื่อยแบบ เปื่อยๆหั้นนะ มันแบบเปื่อยพอดีกินพอดีแซ่บเลยทุกคน นี่เราก็จะมาซอยเอาเนาะทุกคน ซอยเอาเนื้อเอานำหั้นแหละ โอ้ ถ้าผู้ใดแบบมักแฮ่นกระดูกจั่งซี้นะ ขอบอกเลยหางงัวนี่คือที่สุด คือแซ่บ คันเราเอาไปปิ้งเอาไปย่างนี่ก็แซ่บเดะนี่ ต้มจักหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วเราก็หมัก แล้วเราก็เอาไป อั่น ย่างไฟจั่งซี้นะ โอ้ย กินกับแจ่วขมแจ่วเพี้ยคือสิแซ่บเนาะทุกคน และบัดนี้เราก็จะมาลวกเฝอเนาะทุกคน เพื่อที่จะเอามากินแล้วได้อยากกินข้าวแล้วเนาะ อือ เราก็จะใส่ผักไปแหน่ คันเฝออยู่ลาวก็บ่ใส่ผักเนาะ อืม นี่เราก็จะมาลวกน้ำ น้ำที่เราลวกนี่ก็ต้องฟดเดือดๆแห้งๆแล้วเนาะ เพราะว่ามันจะบ่ได้ใช้เวลาโดนปานใด และนี่ก็คือถ้วยเฝอของเราเอง ถ้าว่าผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดกินตามก็ไปเฮ็ดกินตามได้เด้อ มันก็บ่ได้มีความยุ่งยากอิหยังหลายเนาะ แต่ว่าเราอยู่ต่างประเทศจั่งซี้หั้นน่ะ เราก็เฮ็ดกินเอง ถ้าว่าอยู่บ้านเฮาเนาะ ก็ไปกินอยู่ร้านได้เลย บ่ต้องยุ่งยากอิหยังมากมาย แต่ว่าเฮ็ดเฝอมันก็บ่ได้มีความยุ่งยากเนาะ มันขึ้นอยู่กับคนมัก เฮามักแบบใดเฮาก็ใส่ไปจั่งซี้นะ บ่จำเป็นต้องมีเครื่องครบก็ได้จั่งซี้หั้นนะ และนี่ก็เป็นถ้วยเฝอของเฮาเนาะ ตักน้ำซุปใส่แล้ว มาเด้อ มากินนำกัน มาแซ่บๆนำกัน มาเด้อ